สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มาพบกับเราช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
สง่างามมากเลยนะคะคุณตาทองใบ
วันนี้ก็คุณตา ช่วงพักเบรกตอนเที่ยงนะคะ วันนี้คุณตาทองใบ
สวัสดีค่ะ
แหน
สวัสดีค่ะคุณตา
แอบเปียดแกมคือมือกระทาย
คุณตากั บทองใบใครอายุเยอะกว่ากัน
ทองใบก็เป็นลูก
ทองใบเป็นลูก
ใช่คือ อันนี้เราก็ได้มา อยู่ใกล้ๆคุณตาทองใบเลยนะคะ
เจ้าของก็ 72แล้ว
กับคุณปูรุนนะคะ
72 แล้ว แต่ก็ยังหนุ่มอยู่
ยังหนุ่มอยู่แรงค่ะ
หนุ่มมาก
ยังหนุ่ม
คุณปู่
ยังแข็งแรง
อยู่ยังหนุ่มยังแน่นอยู่
ค่ะดูแลคุณตาทองใบได้อีกนานเลยนะคะ
ส่วน
คุณตาก็สง่ามากเลยนะคะวันนี้แม่ควานได้มีโอกาสมายืนใกล้ๆนะคะ
ตาทองใบนั่นก็ ทองใบนะคะอายุประมาณอยู่ 48 49นะคะตาทองใบนะคะ
กับคุณปูดุลแล้วก็คุณตาทองใบนะคะ
ๆยืนใกล้ก็ไม่เป็นไร
อายุมานะ
48
48
รู้สึกเป็นบุญมากเลยนะคะ
48
วันนี้ได้มาใกล้ๆได้นำภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ
วันนี้คุณตาทองใบก็ได้มาอยู่
วันนี้
ในซุ้มหลังคาเขียวนะคะได้มาทำกิจกรรมนะคะ
ดีใจมากเลย ไปแล้วนะคะ ไปทางโน้นแล้วนะคะ
เอาหันหน้าไปไหนละ
ทุกวัน
ไปหาเพิ่มพูนนะคะ
FC เขาป้อนกล้วยเขาจะอยู่คนละข้างนี้
อยู่คนละข้าง
ไม่มีปัญหา
โอ้
ป้อนให้
ดีจังเลยค่ะคุณปู่
อย่างพวกหนูก็ให้ได้ยืนป้อนตรงนี้
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะคะ
สั่นเลยนะคะไม่กล้า
เอ้าลองดูสิเอากล้วยมาป้อนสิถ้าไม่เชื่อ
รู้สึกสั่นเลยค่ะคุณปู่ขาเพราะว่าแค่ยืนมองเขาไกลๆแค่นี้
<laughs>
ก็ดีใจมาก
กลับมาปัญญากลับมา
นี่
แล้วนะ
มากินกล้วยเร็ว
ก็
วันนี้ได้
จับเร็วไว้
เป็นช้างที่
มองเขา
พ่อ
สง่างามมากนะคะ
ใกล้ๆแค่นี้ก็ดีใจมากแล้วนะคะ คุณปู่บอกว่าป้อนกล้วยใกล้ๆได้นะคะแม่ควานก็ดีใจค่ะ
ได้มา
ที่ได้มาสัมผัสใกล้ๆเลยนะคะ
มา
วันนี้ คุณตาทองใบนะคะ
เร็ว มา มา
งานมาแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้วคุณตาทองใบ
คุณปู่เรียกนะคะ
ลงไปจิบจีออนแหนกัน
โอ้ย
มือเขาได้หันมูดไหม
เฮ้ย
อยู่เลย
ริวัวตา
วันนี้ได้สัมผัสของจริงนะคะ
รับเร็ว
ของแท้เลยนะคะ
มา
กลัวนะคะ
รับ
แต่อยู่พื้นที่นี้ทุกวันก็ไม่เคยสัมผัสกับ
ใช่ค่ะไม่เคยได้มาใกล้คุณตา
คุณ
ป้อนสูง
ขนาดนี้เลยนะคะ
ยืนมา เดินมาสิ
แต่ละคนก็กลัวนะคะ
รับบน
ไม่กลัวนะคะ
ไม่กล้านะคะ
สูง สูง
วันนี้ดีใจกับแม่ควาน
บนสูง
สูงเลย
ก็จะป้อน
ทองใบสูงเร็วลูกสูงเร็ว
โอ้ยมองกระตวงกระตวงเกินไปไหมเอ้ยคือเมื่อเจียงหนึ่งกิโลตะกุยง่ายอยู่
ไม่เคย สัมผัสแต่ทันใจเป็นน้องของทองใบนะคะ เคยสัมผัสเขาอยู่
งั้นนะคะแม่ควานก็ได้มีโอกาสนะคะ
<laughs> เคยสัมผัสแต่ทันใจเป็นน้องของทองใบนะคะ
ได้มาใกล้ๆคุณต
สัมผัสเรื่อยๆนะคะสำหรับ
ป้อน
าทองใบ
ทันใจนะคะแต่
เลย
ใกล้ๆเลยนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะป้อนกล้วยคุณตานะคะ
ทองใบไม่เคยสัมผัสนะคะ ไม่ต้องสั่นนะคะ
เดินมาอีก
ไม่ต้องสั่นครับ
หวาดกลัวนะคะ
เขาก็ไม่ถึงขนาดนั้น
สาธุ สาธุค่ะแม่ควาน ได้จับคุณตาแล้วนะคะ ดีใจมากค่ะมือไม้สั่นหมดเลยนะคะวันนี้คุณปู่ลุนบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยสั่นดีใจมากค่ะ
เขารู้เหมือนกันคนรู้
เขารู้เหมือนกัน
สาธุสาธุ
เย็น
นะคะคน
นะคะ สาธุค่ะวันนี้แม่ควาน
ปานช้างเดียวกันนะคะเอาให้
ได้
ได้อยู่
เลยครีม
เลย
ใกล้นะคะขอ
ให้เลยแล้ว สวัสดีครับ
ครับ แต่ยำมุนพิน
ให้
ขอให้
มือมัน
คุณตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณ
สุขภาพแข็ง
ไอ้เมียนหันก็
ตาทองใบนะคะ วันนี้ทุกๆคนก็กลัวนะคะ
น้ำหันก็บนเส้นตัวยังไง
สาธุค่ะวันนี้เป็นบุญของแม่ควานสร้อยเพชรมากๆเลยนะคะได้มาสัมผัสใกล้ๆเลยนะคะ คุณปูลุนบอกว่าได้ป้อนได้ไม่เป็นไร แม่ควานก็เสียงสั่นเลยนะคะ ดีใจมากๆค่ะเป็นสิริมงคลมากๆเลยนะคะวันนี้ ได้มีโอกาสได้สัมผัสใกล้ๆ
ได้มาอยู่สัมผัสกับทองใบนะคะเป็นสิริมงคลของ
ทุกวันแม่ควาน เคยได้เห็นเวลาคุณปูลุนเดินนะคะแม่ควานก็จะยืนมองแล้วก็ถ่ายอยู่ไกลๆนะคะกลัวเหมือนกันนะคะ
ควานช้างนะคะ
จะมีแต่คนเขากลัวเหมือน
ใช่ วันนี้ก็ดีใจได้สัมผัส
มัน
ได้
จริงๆเลย
ถ้
สัมผัสข
นะคะ
าเจ้าของอยู่อย่างนี้ไม่เป็นไร
องช้างใหญ่ที่มี
แม่ควานก็ยังสั่นไม่หยุดเลยนะคะ
บารมีมากนะคะ บารมีสูงส่งมากนะคะทองใบ
สัมผัสได้ถึ งความรู้สึกนี้มาว่า แบบว่าดีใจสุดๆเลยนะคะวันนี้ได้มาใกล้ๆเลยนะคะ คุณปู่ดุลบอกว่าไม่เป็นไรป้อนได้ คนก็สั่นกันไปหมดเลยนะคะ
ทั้งที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันก็ไม่เคยสัมผัสเนาะเพิ่งได้สัมผัสวันนี้ <laughs> ได้มาสัมผัสอยู่ได้มาสัมผัสทำกิจกรรมซุ้มหลังคาเขียวก็
ใช่ แม่ควานก็อยู่ที่นี่นะคะแต่แม่ควานก็ไม่เคยได้ อยู่ใกล้คุณตาทองใบแบบนี้
แต่คนที่ใจถึงนะ
เลยได้มาสัมผัส
อย่างพี่น้อยแม่ตะวันน่ะไม่กล้าให้เลย
ตาทองใบ
แค่อยู่ใกล้ๆก็รู้สึกได้ถึง
ไอ้น้อยอ้วนนะ น้อยไหน
ตื่นเต้นนะคะ
น้อยแม่ตะวันอ่ะ
โอ้น้อยแม่ตะวันนะ
และถ้าผัวเขายิ่งเร็วเลย
โอ้ยเราเป็นบุญนะคะคุณปู่
ถ้าอยู่บ้าน เวลาเขามาเห็นตานั่งอยู่เขาก็กล้าเข้ามาถ้าไม่เห็นนั่งอยู่เราไม่กล้าเข้ามาเลย
ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเรามากค่ะคุณปูรุนขาที่ได้มาอยู่ใกล้ๆคุณตาทองใบแบบนี้เลยนะคะ
เป็น
คือได้มาสัมผัส
คุณตาเลี้ยงมากี่ปีแล้วคะ
แต่เล็กก็ฝึกให้เขานะ แต่ไม่เลี้ยง
แต่มาเลี้ยงเคยฝึก
ฝึกให้เขา
คุณปูเล่นเก่งมากเลยค่ะ
แต่เวลาเป็นอะไรมาเขาไม่ให้ขึ้น อย่างผู้ใหญ่บุญอะ แต่ก่อนผู้ใหญ่บุญเลี้ยงนะ
ผู้ใหญ่บุญเคยเห็นผู้ใหญ่บุญแล้วก็ที่ตุ้ยตาตุ้ย
อ๋อ เคยเห็น
ตุ้ยนั่นเป็นหลาน
เป็นหลาน
บุญนั่นเป็นหลานเขยอีก
ร้านเคย แต่ชอบแห่งานมากช่วงนั้น
แต่งานแต่มันชอบโว้
คนเราเนาะ ถ้าไม่มีวาสนาต่อกันก็ไม่ได้สัมผัสจริงๆนะคะคุณปูรุนใช่ไหมคะ
คนมันโว้แต่ทีนี้มันก็ ช้างตัวนี้ คือพระหูคุปกรรมก็ถือมาก
แต่จะทำให้พิษปากหูคุปกรรม
อย่าถ้า จะเลี้ยงเขา เป็นคนดูแลเขาห้ามด่า
เหมือนกัน
ห้าม
แต่เหมือนช้างเหมือนแม่พลอยนะถ้าผัวเมียผิดกันแม่พลอยจะไม่กินหญ้าเลยนะสังเกตดู
ทีนี้ถ้าไป
ดูคุณตาทองใบฟังปู่ลุนพูดนะคะตอนนี้สัมผัสได้เลย
ปากโอหน่อยเดี๋ยวก็ เห็นดีกัน
<laughs>
อย่างพี่ผู้ใหญ่ดาก็
สัมผัสได้เลยนะคะ
ขึ้นขี่ปุ๊บด่าอย่างนั้นด่าอย่างนี้
โอ้แม่ควานยังสั่นไม่หยุดเลย
เร
ไม่
นะคะตั้งแต่ได้ป้อน
ิ่มเป็นเลย
สลบจะคุยโรงพยาบาลเลย
<laughs>
อย่างไอ้บินก็มัน ไอ้หลานเขยก็เขาพูดอย่างใจอย่าง อันนั้นก็ แขนหักเลย กดครั้งเดียวหักเลย
โอ้ ตั้งแต่ได้จับสั่นไม่หยุดเลยนะคะ โอ้สาธุสาธุมากๆเลยสัมผัสได้ถึงบารมีของท่านนะคะแม่ขวัญก็สั่นไม่หยุดเลยนะคะตอนนี้
แต่คน บ้านข้างๆพวกยายดำพวกนี้นะเพราะว่า
อืม
ตาทำไมมือหนักแท้ก็
อืม
กำปั้นทุบหัวช้างช้างแต่เยี่ยวเลย
สาธุนะคะได้จับคุณตาทองใบในวันนี้นะคะขอให้เรา
มันไม่ใช่อย่างนั้นกับคนเลี้ยงเนาะแค่ตบอย่างนี้เขาก็รู้ว่าเจ้าของแล้วเขาก็
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะแม่ขวัญก็
เขายอมนะถ้าเขายอมนะเยี่ยวจะไหลถ้าเขากลัวมาก
เขายอม
ได้เลยนะคะบารมีตรงนี้
คือสั่งเขาได้
สัมผัสได้เลยนะคะว่า
เขาเชื่
คุณตาทองใบมีบารมีมากเลยนะ
องฟังคุณตา
ก็
คะ
ฟังอยู่ถ้าตกมันก็ตัวใครตัวมันนะ
ฟัง ถ้าก็ธรรมดาของนี้
อ๋อ
<laughs> น้องตา
ตัวใครตัวมัน
ตัวมันตัวใครตัวมันก็ธรรมดา
โอ้สุดๆแล้วนะคะวันนี้
ใครเข้าไม่ได้
ถ้าจะให้เด็กช่วย พวกหลานๆก็ช่วยกวาดทำความสะอาดแล้วก็ต้องยืน
ใช่
แล้วบอกให้เขาไปหลบอยู่นู้น
เขาก็หลบใช่ไหมคะคุณตา
หลบอยู่แต่ต้องพูดบ่อยนะ
อ๋อต้องย้ำ
ถ้าไม่พูดบ่อยถ้า
เขาพ่อก็ได้ยินเสียงตาเขาก็อยู่
พูดให้เขาบ่อยว่า
เชื่อง
นิ่ง
อืม
อย่าเด้อลูกหลานก็ทำความสะอาดพูดบ่อย
ฟัง คุณตา พายทองใบ
ดูเขามองนะ
ๆได้
เชื่อฟังคุณตา
คะคุณปูลุนค่ะ ดูเขามองนะคะเขาสัมผัสได้
ถ้าเราไปยืนเฉยๆไม่พูด ได้จังหวะก็สองครั้งเลยถึงเลย
อื
โดดสองครั้งถึงเลย
ม ดูเขามองนะคะเขารู้นะคะว่าเรา พูดถึงเขาอยู่นะคะตอนนี้คุณตาทองใบนะคะ
ก็รู้เขาก็ฟังภาษาออกเหมือนกัน่เขาอยู่
ใช เขาฟัง
อ๋อ
เขาว่าเขาอยู่กับคุณปูลุนตั้งนาน
ฟังออก
กับ
นะคะ
แต่ยังว่า
ดีใจมาก
คุณตารุ่น
อะไรเนาะเขา
เลยนะคะ
ตั้งนานก็เชื่องนะคะฟังควานนะคะ
ระดับนี้แล้วก็
ใช่
ลูกหลานเขาก็ช่วยไม่ได้
<laughs> ตาละคุณตารับเละเลยตาคนเดียวเข้าได้คนเดียว
เก็บขี้กับคนเดียว ทำความสะอาดกับคนเดียว
อืม
ถ้าลูกชายไม่ตายก็
ใช
โล่งอก่ทีเพราะว่าเขาช่วยได้ เขต
แล้วควานแป๊บซี่แล้วไม่เคยไปเลยตา
ขึ้นได้อยู่ใช่ไหมครับปู่
ขึ้นได้แต่จะเข้าคนเดียวไม่ได้
ไม่ได้ต้องคุณตา
ต้องมีคนอยู่ด้วย
แต่เวลาจะขึ้นกับควานเจ้าที่ก็โอ้ลำบากใจเหมือน ตาไหวอยู่
<laughs>
<laughs> ก็
งั้นแหละตาเอ้ยลูกหลานขอขึ้นอย่ามีบาปมีกรรมเด้
อืม
อคุณตาครับสาธุอยู่งั้น
ใช่บางที
แต่อะไรเลยของเนี่ยบ่มองไป
ก็บอก
แต่ก็ช่วยคุณปูรุนได้อยู่ใช่ไหมคะ
เลย
ยังเชื่ออยู่ก็บอกว่ารับลูกหลานที่ตา
ค่ะ อืม
ยกขารับขึ้น
ค่ะ
อ๋อเขายกขาให้ขึ้นเลยเหรอคะ อืม
ต้องบอกเขานะถ้าไม่บอก
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าไปนั่งกราบไหว้อยู่งั้นแต่เดินอยู่เฉยแหละ
ต้องให้คุณปูรุนสั่งนะคะถึงจะทำให้ใช่ไหม
ต้อง
<laughs> เขาก็ต้องรอควานเหมือนกันใช่ไหมคะคุณปูรุน
เจ้าของต้องบอก รับลูกหลานที่
ใช่ค่ะ ดูนะคะมองใหญ่เลยนะคะ
ถึงขี่ขึ้นได้ ถ้าไม่เดินออกก่อนเขาถ้าจะไปไหนบอกจะไปโชว์
อืม อื ม
ต้องเดินข้างข้างเขาเดิน
ใช่ต้องไปกับเขาด้วยใช่ไหมคะ
ขี่คู่ไปเลย
อ๋อ
ต้องไปกับเขาด้วย
ถ้าให้เขาเอาไปคนเดียวก็ไม่กล้าไปหรอก
ไม่ได้ไม่ไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่กล้าไป
ไม่กล้าไปนอกจากคุณตาลุนไปด้วย ถ้าคุณตาลุนไม่ได้ไปไปไหนไม่ได้ช่วงงานช้างก็เหมือนกันถ้าคุณตาไม่ได้ไปก็ไปไม่ได้
แห่ก็เหมือนกัน
<laughs> ต้องคุณตาไป แต่คุณตากับเมียเข้า
เจ็บไข้ได้ป่วยก็ตรงนั้น
ที่คุณตาทองใบเขาจะตกมันช่วงไหนคะคุณปู่
ได้
ธันวา
โอ้โหใกล้แล้วนะคะตอนนี้คุณตาทองใบของเราใกล้จะตกมันแล้วนะคะ
ใกล้แล้ว
ตอนนี้ก็พฤศจิกแล้วเนาะใช่ไหม
ทัน
โอตุลาเดี๋ยวก็พฤศจิกาค่ะ
ตุลาพฤศจิกา
ยังอยู่ 2 เดือน
อีก2 เดือนนะคะ
อยู่2 เดือน
2 เดือนกว่า
คุณตาทองใบนี่ตกมันนานไหมคะคุณปู่ ประมาณกี่เดือนคะ
ธันวาไปถึงเมษา
อ๋อก็ไม่นานนะคะเนาะ
5 4 เดือน5 เดือน
4 เดือน
แต่บางเชือกก็หลายเดือนเลย7-8 เดือนก็มีนะคะ
ถ้าวัยรุ่นก็
อืมนาน
7-8 เดือนก็ได้นะ
อ๋อจ้ะ
แต่มันอยู่ที่คนเลี้ยง
อ๋อ
คนเลี้ยงเขาใส่ใจไหม
วันนี้มา วันนี้มารับความรู้จากคุณปู่ลุนนะคะแม่ฟานก็ดีใจมากนะคะได้มีโอกาส
ถ้าปล่อยธรรมชาติ หิวน้ำหิวหญ้าก็มันก็ไม่นาน
ต้องเอาใจใส่เนาะคะ
มันก็ลง แต่เจ้าของต้องคนเลี้ยงต้องใส่ใจ
ใช่ค่ะ
กินน้ำทุกวันอาหารอย่าขาด แต่ช้างตกมันอ่ะถ้าตกลงลึงแล้วอ่ะ
อืม
เขาก็ไม่ค่อยกินอาหาร
ใช่
ถ้าเขากินบ่อยๆมันก็จะอยู่ตั้ง 5-6 เดือน7 เดือน8 เดือนนู่นแหละ
คุณปูคะตอนนู้น ไปล้วงสาวแล้วนะคะคุณตาของเรา ไปล้วงสาวแล้วนะคะ
อ๋อ ถอยเลย
สาวก็ถอยหลังให้
สาวสาวสวยๆนะ
แม่เพิ่มพูน แม่เพิ่มพูนก็ถอยหลังให้เลย
สาวสาวสวยๆนะคะล้วงแล้วนะคะ
ถอย เฮ้ย
คุณตา
ยินไหมอ่ะถอยมา
คุณตาของเรา
เรียกมาเร็ว
ถอยมา
ตาของเราก็ยังมีไฟอยู่นะคะ
มา มานี่ ถอยมา เดินมาสวย ถอย
ฟังแล้วได้ยินเสียงตาเรียกแล้วเริ่มมาแล้วนะคะ
มา นี่
จะไปหาแม่เพิ่มพูนหันหน้าไปทางแม่เพิ่มพูนนะคะ
มา มามามา
มาเร็วคุณตามาเร็ว
คุณตาได้กลิ่นสาว
วันนี้เราก็ได้สัมภาษณ์คุณตานะคะตาลุนนะคะลายทองใบนะคะ ฝากแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดติดตาม
หนักใจแต่เวลาเขาตกมันนั่นแหละ
subscribe กดกระดิ่งให้นะช่วง
แต่ลูกหลานเขาก็ช่วยอยู่แต่เขาไม่กล้าเข้า
ทำเบรกวันนี้
ห้าก่อน
แม่ควานก็ได้สัมภาษณ์คุณตาทองใบนะคะ
อันโนเซอร์หนึ่งเจกันเนาะ
นั่นเนาะ
เออเวลาไอ้ห้อยเนี่ยโรเซอร์
เข้ามาทำ
ที่
อืม
กิจกรรมชุ่มหลังคาเขียวนะคะไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
เวลาไปมุดกลัวกลางในต้องอันกลัวที่เคยย่อง
สวัสดีค่ะ
ให้